กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดการกับปัญหากวนใจสุดๆ ที่หลายคนต้องเจอ นั่นก็คือร่องรอยที่สิวทิ้งไว้นั่นเองครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะเรามีสูตรง่ายๆ จากของในบ้านที่หาได้ไม่ยาก มาจัดการกับรอยพวกนี้กัน เคยเป็นกันไหมครับ โอ้โห สิวเม็ดเป้งเพิ่งจะยุบไปหมาดๆ ดีใจได้แป๊บเดียว อ้าว ทิ้งร่องรอยเหมือนเป็นอนุสรณ์ไว้บนหน้าซะงั้น ไม่ว่าจะเป็นรอยดำ รอยแดง บอกเลยว่าปัญหานี้เป็นอะไรที่เจอกันบ่อยมาก แต่ข่าวดีก็คือ มันจัดการได้ครับ ด้วยวิธีธรรมชาติที่เรากำลังจะมาดูกันนี้แหละ และนี่คือทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากทำความเข้าใจปัญหากันก่อนว่ามันคืออะไรเกิดจากอะไร จากนั้นก็จะเป็นลุยกันกับ 7 สูตรเด็ดจากธรรมชาติ แบ่งเป็น 3 part ให้เข้าใจง่ายๆเลย แล้วค่อยมาสรุปเคล็ดลับทั้งหมดกันตอนท้ายครับ โอเคครับ ส่วนแรกเลยก่อนจะไปดูวิธีแก้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าทำไมไอ้เจ้ารอยสิวเนี่ยมันถึงได้เป็นปัญหากวนใจของใครหลาย ๆ คนนัก ก่อนจะมีรอยก็ต้องมีสิวมาก่อนถูกไหมครับ สิวเนี่ยมันก็คือการอักเสบของผิวหนังที่เกิดจากการอุดตันของรูขุมขนนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นขน ฝุ่น เซลล์ผิวที่ตายแล้วหรือว่าน้ำมัน พอมันเข้าไปอุดตันปุ๊บ แบคทีเรียก็จะเข้ามาผสมโรงทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็อักเสบขึ้นมา แล้วคำถามก็คือ พอสิวมันหายไปแล้วทำไมรอยมันไม่หายไปด้วยล่ะ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กัน มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วรอยดำรอยแผลเป็นพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ความจริงก็คือ รอยสิวและแผลเป็นพวกนี้เนี่ยมันคือผลลัพธ์จากกระบวนการซ่อมแซมตัวเองของร่างกายเรานั่นเองครับ ซึ่งจะทิ้งรอยไว้เข้มมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นมันอักเสบหนักแค่ไหน แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคนด้วย แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถใช้สูตรจากธรรมชาติเข้าไปช่วยให้กระบวนการฟื้นฟูผิวเนี่ยมันดีขึ้นได้ครับ เอาละครับ ถึงเวลาของจริงแล้ว มาเริ่มกันที่ 2 สูตรแรกที่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ ในการจัดการกับรอยสิวกันเลยดีกว่าครับ สูตรแรกนี่คือการรวมพลังของ 3 ทหารเสือเลยครับ มีจันทน์เทศ น้ำผึ้ง แล้วก็ซินนามอน แต่ละตัวมีหน้าที่ของมันชัดเจนมาก จันทน์เทศเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบ ลดบวม ลดรอยแดง ส่วนน้ำผึ้งก็จะมาช่วยต้านแบคทีเรียทำให้ผิวเนียนขึ้น และสุดท้ายซินนามอนก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าๆออกไป แล้วก็ขจัดความมันส่วนเกิน เป็นการทำงานเป็นทีมที่ลงตัวสุดๆครับ วิธีทำก็ง่ายมากๆครับ แค่เอาผงจันทน์เทศกับผงซินนามอนมาอย่างละ 1 ช้อนชา ผสมกับน้ำผึ้งอีก 1 ช้อนโต๊ะ อาจจะบีบมะนาวลงไปนิดหน่อยก็ได้ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปแต้มเฉพาะจุดที่เป็นรอยเลยครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10-25 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่น ย้ำนะครับว่าควรทำสัปดาห์ละ 2 ครั้ง จะเห็นผลดีที่สุด มาถึงสูตรที่ 2 นี่คือพระเอกตลอดกาลของเราเลยครับ น้ำมะนาว ด้วยความเป็นกรดตามธรรมชาติของมันเนี่ยทำให้น้ำมะนาวมีคุณสมบัติช่วยให้รอยดำต่างๆ จางลงได้ดีมาก แถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิว ขจัดความมันสิ่งสกปรกต่างๆทำให้ผิวโดยรวมดูใส แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยครับ วิธีใช้ก็ตรงไปตรงมาสุดๆ ครับ คั้นน้ำมะนาวสดๆ เลยนะ แล้วก็ใช้สำลีก้อนจุ่มลงไป เอามาแต้มตรงรอยสิว ทิ้งไว้สัก 7-10 นาที แล้วก็ล้างออก แนะนำให้ทำวันละ 2 ครั้ง ประมาณ 2-3 วันต่อสัปดาห์ ทำไปเรื่อยๆ จะค่อยๆ เห็นเลยครับว่ารอยมันจางลง อะแต่สำหรับคนผิวแพ้ง่ายไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีทางเลือกให้เหมือนกัน อาจจะผสมน้ำเปล่าลงไปหน่อยเพื่อเจือจาง หรือจะผสมกับวิตามินอ e, น้ำผึ้งเพื่อช่วยบำรุงลดการระคายเคืองก็ได้ หรือถ้าอยากทำเป็นมาสก์หน้าเลยก็ผสมกับน้ำผึ้งน้ำมันอัลมอนด์แล้วก็นมก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีเลยครับ หรือถ้าอยากได้สูตรแต้มเฉพาะจุด ก็ลองผสมกับน้ำแตงโม เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงขมิ้นดูก็ได้ผลดีเหมือนกันครับ ไปต่อกันที่ส่วนที่ 2 เลยครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนโบทจากสูตรที่เน้นผลัดเซลล์ผิว มาเป็นสูตรที่เน้นการปลอบประโลม แล้วก็ฟื้นฟูผิวแบบล้ำลึกกันบ้าง สูตรที่ 3 ว่านหางจระเข้คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องการลดอักเสบ และก็ปลอบประโลมผิวได้ดีเยี่ยมเลย ช่วยลดอาการบวมแดงทำให้ผิวนุ่มขึ้น ที่สำคัญคือมันอ่อนโยนมากครับ สามารถทาได้วันละ 2-4 ครั้งเลย หรือจะทาทิ้งไว้เลยโดยไม่ต้องล้างออกก็ได้เหมือนกัน ต่อไปคือเบกกิ้งโซดาครับ ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่เหมือนสครับจากธรรมชาติเลย ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปอย่างอ่อนโยน แล้วก็ช่วยให้รอยดำจางลงด้วย วิธีใช้ก็คือผสม 2 ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่าให้มันเป็นเนื้อข้นๆ เหมือนยาสีฟัน แล้วก็นำมานวดเบาๆ ตรงรอยสิวสัก 2 นาที ทิ้งไว้อีก 2 นาทีแล้วค่อยล้างออก ทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็พอครับ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะ ใช้เสร็จแล้วต้องรีบบำรุงด้วยมอยเจอไรเซอร์ทันทีเลย เพราะผิวอาจจะแห้งได้ครับ เดินทางมาถึง 3 สูตรสุดท้ายกันแล้วครับ แต่ยังไม่หมดของดีนะ 3 สูตรที่เหลือนี้ก็มีคุณสมบัติที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ มาดูกันเลย สูตรที่ 5 กลับมาที่น้ำผึ้งแท้ๆครับ ตัวนี้เป็นสารต้านแบคทีเรียจากธรรมชาติชั้นดีเลย ช่วยให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย วิธีใช้ก็คือง่ายที่สุดใน 3 โลกเลยครับ แค่ใช้น้ำผึ้งบริสุทธิ์ทาลงไปบนรอยสิวโดยตรง และที่เด็ดก็คือสามารถทาทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลย ตื่นมาผิวนุ่มแน่นอน สูตรที่ 6 น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรียกกันว่า ACV ครับ ตัวนี้ก็เด็ดมาก ช่วยยับยั้งเชื้อโรค ปรับสมดุลผิว แล้วก็เร่งการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ด้วย แต่มีข้อแม้สำคัญเลยนะครับ ย้ำเลยนะว่าห้ามใช้เพียวๆเด็ดขาด ต้องผสม ACV 2 ช้อนชากับน้ำเปล่า 1-2 ช้อนชาก่อนเสมอ แล้วค่อยเอาไปแต้มทิ้งไว้ 10-15 นาที สามารถทำได้วันละครั้งถึง 2 ครั้งครับ และแล้วก็มาถึงสูตรสุดท้ายของเราครับ Tea Tree Oil ตัวนี้เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับผิวเลยนะ เพราะคุณสมบัติครบเครื่องมาก ทั้งต้านแบคทีเรีย ลดอักเสบ ยับยั้งเชื้อโรค ช่วยทำความสะอาดรูขุมขน แถมยังซ่อมแซมผิวที่เสียหายได้อีกด้วย วิธีใช้ก็แค่หยดลงบนสำลี นวดเบาๆ และทิ้งไว้แป๊บเดียวก่อนล้างออก สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักสุดยอดวัตถุดิบทั้ง 7 ชนิดกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าสูตรไหนเหมาะกับใคร แล้วควรจะใช้อย่างไร ดูตารางนี้แล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครมีปัญหารอยแดงจากการอักเสบเป็นหลัก ก็ต้องสูตรหนึ่งที่มีจันทน์เทศกับน้ำผึ้งเลย แต่ถ้าเป็นรอยดำฝังลึก มะนาวคือคำตอบครับ ส่วนใครที่ผิวบอบบางต้องการการปลอบประโลม ก็ต้องว่านหางจระเข้เลย หรือถ้าอยากผลัดเซลล์ผิวก็ลองใช้เบกกิ้งโซดาดู จะเห็นว่าแต่ละสูตรมีจุดเด่น และความถี่ในการใช้ที่ต่างกันทำให้เราเลือกปรับใช้ได้ตามความสะดวกและสภาพผิวของเราเลยครับ แต่หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเลือกใช้สูตรไหนก็ตาม ก็คือความสม่ำเสมอครับ การใช้สูตรจากธรรมชาติต้องให้เวลากับมันนิดนึง แต่ถ้าเราทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง รับรองว่าผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็นแน่นอนครับ ก่อนจะจากกันไปขอทวนประเด็นสำคัญที่อยากให้จำไว้สั้นๆ นะครับ 1. สิวคือการอักเสบ 2. รอยแผลเป็นคือส่วนหนึ่งของกระบวนการรักษาตัวเองของผิวเรา 3. วัตถุดิบธรรมชาติมีพลังซ่อนอยู่เยอะมาก ทั้งลดอักเสบ ต้านแบคทีเรีย และผลัดเซลล์ผิว และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ อย่าลืมทาครีมบำรุงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นเสมอ โดยเฉพาะหลังใช้สูตรที่อาจทำให้ผิวแห้ง อย่างเบกกิ้งโซดาหรือน้ำมะนาวนะครับ ทีเนี้ยพอรู้เคล็ดลับทั้งหมดแล้วก็ถึงตาของทุกคนแล้วล่ะครับ ที่จะเลือกว่าสูตรไหนจะเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นเส้นทางทวงคืนผิวใสกลับมา ลองเลือกสูตรที่คิดว่าใช่ที่สุด แล้วมาเริ่มดูแลผิวกันเลยครับ